ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย อิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงงานนี้ประเดิมสามแต้มแรกหมดแล้วเมื่อทางด้านของฝั่งนิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยยืนตัวจริงเอาชนะเอสเบิร์กไปสองต่อหนึ่งโดยลูกโซ่นิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยช่วย โอ บี โอเดนเซ่นะฮะประเดิมสามแต้มแรกในศึกเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งสโมสร โอ บี โอเดนเซ่เปิดฉากฤดูกาลใหม่ในลีกดิวิชั่นหนึ่งของเดนมาร์กโดยการบุกไปเยือนถิ่นเอสเบิร์กณสนามบลูวอเตอร์อารีนาโดยเกมนี้นิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กทีมชาติไทยมีรายชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและก็ลงสนาม เก้าสิบ นาทีก่อนจะมีส่วนสำคัญช่วยทีม โอ บี โอเดนเซ่บุกไปเอาชนะเอสเบิร์กถึงถิ่นไป สองต่อหนึ่ง โดยทางด้านของ โอ บี โอเดนเซ่ได้สองประตูในช่วงนาทีที่ สิบเจ็ด นะฮะและก็ประตูชัยในช่วงนาทีที่ เก้าสิบ บวกเจ็ด ส่วนเอสเบิร์กได้หนึ่งประตูนาทีที่ ห้าสิบเก้า สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กทีมชาติไทยมีคิวช่วย โอ บี โอเดนเซ่บุกไปเยือนถิ่น เอส บี โคเทในศึกเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลาเที่ยงตรงตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์นิโคลัส มิเคลสันของเรากันได้ครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้อินโดคว้าชัยสองเกมติดหลังเชือดกัมพูชาไปสองต่อศูนย์ศึกเอเชียนคัพ ยู สิบเก้า ปีโดยการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป บี นัดที่สอง อินโดนีเซียพบกับกัมพูชาที่เกโบราบุงโทโมสเตเดียมสุราบารยาในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบ ยู สิบเก้า ปีนะฮะสามารถเอาชนะทีมชาติกัมพูชาไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เก็บ สาม แต้มเป็นนัดที่สองติดต่อกันแล้วโดยเกมแรกที่ผ่านมานั้นเจ้าภาพอินโดถล่มเอาชนะฟิลิปปินส์ไปด้วยสกอร์ หกต่อศูนย์ ผ่านไปสองนัดเก็บได้ หก แต้มเต็มหลังจากฝูงของกรุ๊ป บี ส่วนผลอีกคู่หนึ่งของกรุ๊ป บี ฟิลิปปินส์เอาชนะติมอร์เลสเต้ไปได้ สองต่อศูนย์ ทำให้มี สาม แต้มเท่ากันในครั้งนี้สำหรับทางด้านของโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปศึกชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป บี นัดที่สาม อินโดนีเซียจะพบกับติมอร์เลสเต้เวลา สิบห้านาฬิกาด้านกัมพูชาจะพบกับฟิลิปปินส์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเรานะฮะอินโดมาอย่างโหดเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยทีมชาติออสเตรเลียอัดแหลกทีมชาติเวียดนาม หกต่อสอง ศึก ยู สิบเก้า อาเซียนนะ โดยทีมชาติออสเตรเลียฟอร์มจะหดไปไหนนะฮะไล่ถล่มทีมชาติเวียดนามขาดไปถึง หกต่อสอง ศึกฟุตบอล ยู สิบเก้า ปีอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มสายบินนัดที่สองเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยเกมนี้ออสซี่นะผมได้ หก ประตูจากทางด้านของเจคอานาโดสกี้ ในช่วงนาทีที่ สิบเก้า นะฮะ นาทีที่สี่สิบ แล้วก็นาทีที่ หกสิบหก ส่วนเอริออนซูเรมานีนาทีที่ สี่สิบเก้า ซาเน่เฮเว นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ และก็รุกวิกอรีนาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด ส่วนเหงียนได้ สอง ประตูจากทางด้านของฮวงควงดุง นาทีที่ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็เหงียนเบารอง นาทีที่ แปดสิบหก จุดโทษในครั้งนี้ทำให้ออสเตรเลียนั้นไล่ยิงคู่แข่งไปมากถึง สิบสอง ประตูจากทั้งหมด สอง เกม หลังจากนัดแรกไล่ถล่มสปป.ลาวไปถึง หกต่อศูนย์ ทำให้กรุ๊ป บี ออสเตรเลียชนะไป สอง เกม ยิงได้ สิบสอง เสียไปทั้งหมด สอง ประตู มีทั้งหมด หก แต้ม รั้งอันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่ม ส่วนเวียดนามแข่งทั้งหมด สอง นัด เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ยิงได้ สาม เสียไป เจ็ด ประตู มีทั้งหมด หนึ่ง แต้ม โดยอีกคู่หนึ่งกลุ่มเดียวกันเมียนมาจะพบสปป.ลาว คืนวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยที่ผมกรุ๊ป บี เนี่ยอันดับหนึ่งจะเป็นของออสเตรเลียนะฮะ แข่งไป สอง นัดมี หก แต้ม เวียดนามแข่งไป สอง นัดมี หนึ่ง แต้ม เมียนมาแข่งไป หนึ่ง นัดมี หนึ่ง แต้ม และก็ลาวนะฮะแข่งไป หนึ่ง นัดมี ศูนย์ แต้มสำหรับการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มจะนำทีมแชมป์จากทั้ง สาม กลุ่ม พร้อมรองแชมป์ที่ผลงานดีที่สุดนะฮะจากทั้ง สาม กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ส่วนรอบชิงชนะเลิศและก็รอบชิงอันดับที่ สาม จะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ตามลำดับในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เจ้าน็อตได้เปิดเผยความพร้อมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปี ก่อนจะดวลทีมชาติบรูไน โดยพิกเนต เปราหะวิวัฒน์วิงแบ็กทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เผยความพร้อมก่อนที่จะดวลทีมชาติบรูไนศึกฟุตบอล ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มสาย สี่ นัดที่ สอง วันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสามโมงตรง ผลงานของทัพช้างศึกนัดแรกเฉือนชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป สองต่อหนึ่ง ในขณะที่บรูไนนั้นพ่ายมาเลเซียไป ศูนย์ต่อสิบเอ็ด ส่วนการฝึกซ้อมในครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง โดยเน้นไปที่รายละเอียดนะฮะ และก็แผนการสำหรับเกมที่สอง หลังการฝึกซ้อมเจ้าน็อตพิคเนตที่ยิงได้หนึ่งประตู ในเกมกับสิงคโปร์เปิดเผยนะว่า ผมเองก็รู้สึกดีใจครับที่สามารถทำประตูได้ และก็ทำให้ทีมชนะได้ และเก็บสามแต้มมาได้ ซึ่งต้องให้เครดิตนี้กับเพื่อนๆทุกคนในทีมในครั้งนี้กันด้วยครับ ที่ช่วยกันเล่น ในมุมมองของผมเองทีมเองก็ยังคงมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไข ในเรื่องของการเล่นเกมรุกโดยเฉพาะจังหวะการจบสกอร์ที่ต้องคมกว่านี้ผมไม่ดูวิดีโอการเล่นของตนเองและก็ทีมแล้วมองว่ายังก็มีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขเช่นเดียวกันทั้งเรื่องของการสัมผัสบอลแรกที่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักก็ต้องปรับปรุงให้มันดีขึ้นเกมกับบรูไนก็ต้องพยายามเล่นร่วมกันให้ได้มากขึ้นและก็มีความหลากหลายมากกว่านี้และต้องพยายามจะจบสกอร์ให้เฉียบคมมากกว่านี้และเล่นด้วยความมั่นใจทีมงานสตาฟโค้ชก็จะพยายามบอกทุกคนให้พยายามเต็มที่อย่ากดดันตนเองก็ฝากแฟนบอลชาวไทยช่วยเชียร์พวกเราทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีกันด้วยครับพวกเราเนี่ยจะทำแต้มให้เต็มที่เต็มเป้าหมายของเราและก็คือจะต้องเป็นแชมป์ให้จงได้แข่งวัยสิบเก้าปีรายนี้จากด้านฝั่งบุรีรัมย์กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติบรูไนในศึก ยู สิบเก้า ปีอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มสาย สี่ นัดที่สอง วันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม เวลา สิบห้านาฬิกา ณ สนามเกียร์โบราเชนโนเวเบียมสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง เอส เพลย์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยเดอะแรบบิทนะฮะโชว์ฟอร์มเซอร์ไพรส์แฟนบอลถล่มดอร์ทมุนด์ไปถึง สี่ต่อศูนย์ โดย บี จี ปทุมเปิด บี จี สเตเดียมดวลแข้งแมตช์พิเศษเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สี่ต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม มีการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ หนึ่งร้อยสิบสี่ Celebration บี จี ปทุมปะทะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ระหว่าง บี จี ปทุมเปิดบ้านพบกับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งผู้ชมในเกมเกมนี้มีแฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนามมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ คนโดยทัพของทางด้านของเดอะแรบบิทนำทัพมาโดยชงชนาธิปสงกรสินเป็นกัปตันทีมนอกนั้นก็มีสารนนท์อนุอินเป็นผู้รักษาประตูแผงหลังจะใช้บริชชูทองเล่นฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นของสัญชัยนนทศิราคู่เซนเตอร์ใช้กฤษดากาแมนจับคู่กับทางด้านของชินภัทรปริอ้อกองกลางจะมีกาคูโตะโนสุดะจับคู่กับคริสติยองโกมิชฝั่งขวาจะใช้ศิวกรเตรตกุลซ้ายเป็นเมลวินลอเรนเซนขณะที่ศูนย์หน้าเป็นธีรศิลป์แดงดาด้านดอชมุนนำทัพมาโดยตัวเก่งยูเรียนบรันช์ นิโคลัสซูเร่และก็คาริมอาเดเยมีโดยเกมในครึ่งแรกเนี่ยช่วง สิบสี่ ทีแรกปทุมนะฮะออกนำไปก่อนจากจังหวะที่ธีรศิลป์แดงดาจากทะลุช่องไปให้กับทางด้านของเมลวินบรอเลน หลุดเข้าไปยิงให้กับเดอะแรบบิทขึ้นนำเป็นต่อศูนย์ นาทีที่ สี่สิบสี่ บี จี ปทุมได้ประตูที่สองจากจังหวะที่เมลวินบรอเลเซนเปิดเป็นฝ่ายเปิดให้ธีรศิลป์แดงดามงเต็มเต็มใบในกรอบเขตโทษส่งเดอะแรบบิทหนีห่างไป สองต่อศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เริ่มกันที่ครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบห้าจากจังหวะที่บรัสเฟลเวชหลุดขึ้นไปก่อนจะไหลไปให้กับด้านของเจริญศักดิ์วงกรยิงด้วยขวาเข้าไป ให้ทัพเดอะแรบบิททิ้งห่างไปเป็น สามต่อศูนย์ นาทีที่ แปดสิบแปด บี จี ปทุมมาได้ประตูปิดก่อนจากจังหวะที่เฟรดดี้อัลวาเรสไหลไปให้กับเจริญศักดิ์วงกรหลุดเข้าไปยิงส่งทีมหนีไปเป็น สี่ต่อศูนย์ และก็เป็นประตูที่สองของเจริญศักดิ์ในเกมเกมนี้ส่วนเวลาที่เหลือไม่ได้มีประตูเพิ่มเติมจบเกม บี จี ปทุมเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สี่ต่อศูนย์ ในฟุตบอลนัดพิเศษ หนึ่งร้อยสิบสี่ เซเลบเรชั่น บี จี ปทุมปะทะกับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อี จี Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ